กันเลย ยังไงล่ะมาแล้วกระเป๋าหนึ่งใบ กระเป๋าสะพายโพไซดอน กระเป๋ามาแล้วหนึ่ง จริงครับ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  อยากจะกระเอามา แล้วนะมาแล้วนะครับบอร์ดสายฟ้า นี่ไม่เป็นอย่างนี้เวลามันขี่มันจะเป็นแบบฮุบฮุบเขาไม่เหยียบกันแล้วสกงสเก็ตอะ ฮึบ บอร์ดไฟฟ้าฉลามเหินเวหา ต่อค่ะ มาอีกแล้วเป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นเครื่องประดับเอาเฮมมันจะเป็นที่ห้อยกระเป๋า ดีมากดีดีดี วันนี้อาจจะแบบผิดหวังนะครับแบบอาจจะไม่เกลือนะวันนี้ที่จะรอผมเห็นผมเกลืออะไรเงี้ยแต่อาจจะผิดหวังนิดนึงนะเพราะว่าแบบมันมารัวๆไง อาจจะผิดหวังกันนิดนึงนะ เนี่ย ก็กราบนะฮะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผมปู่ย่าตายายปั้นอันสาที่น่ารักของท่านจากกาแล็กซี่อ่าวตโรเปดาและชาว PUBG มาทุกท่านด้วยนะครับผมนะจ๊ะก็ผมก็คนดีคนเดิมจากช่องKluayManอีกเช่นเคยแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดชุดอัปเกรดใหม่ทุกคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกคนซึ่งรอบนี้บอกเลยว่ามีการวนกลับมาจนถึง3ชุดรวมกับชุดใหม่เป็นทั้งหมด4ชุดเลยนะฮะสุ่มรอบนี้นะครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวการสุ่มครั้งนี้จะเป็นยังไงทุกคนครับจะเกลือแค่ไหนจะได้ของได้ไหมงั้นทุกคนก็เชิญติดตามรับชมได้เลยงั้นก็ฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคนหนึ่ง subscribe กล้วยด้วยทุกคนนะครับงั้นเราไม่รอช้าไปพบกับการสุ่มชุดใหม่ชุดอัปเกรดทั้ง4ชุดได้เลยครับ Let's go ต้องพูดกันว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเปิดกันทุกคนนะครับจนถึงชุดออกนะครับเราจะไม่แลกนะวันนี้ โอเคไหมเราต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าวันนี้เราจะไม่แลกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดให้มันได้ชุดนี้ก่อน1ชุดปุ๊บชุดนี้ออกปั๊บเดี๋ยวเราจะไปหาโพไซดอนต่อ โอเคไหม เราเดียวกันก่อนนะไปมาครับ10 UC ขำๆก่อนนะอันดับแรก ชุดมานะอาจจะชุดมานะอันเนี้ย หินทองมาก่อนเขาเรียกว่าแบบเผื่ออัพ ไปแล้วกู10กล่องแบบไม่รอช้านะเราไปเลย โอ้ยมาชิ้นแรกก็เอาเลยเหรอ เครื่องประดับแมวเหมียวเดินทะเลนี่ ไปกันเลย ยังไงล่ะมาแล้วกระเป๋าหนึ่งใบ กระเป๋าสะพายโพไซดอนขออนุญาตเลย กระเป๋ามาแล้วหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับโอ้โหอันนี้อะไรอ่ะเล่นซ้ำอ๋อโอ้ยเมื่อกี้เหมือนได้นี้ซ้ำอุ้ยเปลี่ยนเป็น5เหรียญเลยเหรอ เอาดีๆ5เหรียญเลยเหรอแกไปกันต่อค่ะ มาอีกแล้วเป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นเครื่องประดับเอาเฮมมันจะเป็นที่ห้อยกระเป๋า ดีมากดีดีดี เฮ้ยมันจะเกิดทำไมวะเฮ้ยมันเอาแล้วมา20 กล่องนะ นี่แค่20 กล่องนะ อาจจะวันนี้อาจจะแบบผิดหวังนะครับแบบอาจจะไม่เกลือนะวันนี้ที่จะรอผมเห็นผมเกลืออะไรเงี้ยแต่อาจจะผิดหวังนิดนึงนะ เพราะว่าแบบมันมารัวๆไง อาจจะผิดหวังกันนิดนึงนะ เนี่ย อาจจะผิดหวังกันนิดนึง ผิดหวังนิดนึงนะ มีออกซ้ำ ไปกันต่อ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  ปั๊บ มารัวรัว มารัวรัวเว้ยมารัวรัวเว้ยมารัวรัวเลยเว้ยวู้ อาจจะผิดหวังกันนิดนึง โอ้ย ตกใจแต่น้อยอันนี้ก็ของใหม่อันนี้ของใหม่ของใหม่ไปกันต่อ จริงครับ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  อยากจะกับ เอามา แล้วนะ มาแล้วนะครับบอร์ดสายฟ้า นี่มันเป็นอย่างนี้เวลามันขี่มันจะเป็นแบบฮุบฮุบเขาไม่เหยียบกันแล้วสเก็ตอ่ะ นี่อย่างนี้ร่อนอย่างนี้ไปเลย กล่องนี้ถามมีคนถามว่ากล่องนี้เนี่ยออกง่ายไหมนะครับจากที่ผมสุ่มมาตอนนี้ทั้งหมดก็51 กล่องนะครับก็มารัวๆเลยนะฮะตอนนี้ก็มาแบบมาไม่หยุดนะมาไม่หย่อนไปกันต่อกล่องที่61 คือมาทุกรอบ71มาอีกถ้าไม่เกี่ยวก็เก็บเคียวเกี่ยวข้าวกลับไป มาอีกแล้ว ดาบ Excalibur มันมาไม่หยุดเลยอ่ะ มันมาไม่หยุดเลยอ่ะ นี่ ชุดมาได้แล้ว ชุดมาได้แล้วชุดมาได้แล้วกลัวเหลือเกินกลัวเหลือเกิน เครื่องประดับคริสตัลเรนเดียร์ กระเป๋าสะพายอัลเฮม เหมาหมดเหมาหมดเหมาหมด มันเหมาหมดไงคือมันไปต่อไง กว่าขิงข่าตะไคร้มาเต็ม ไปต่อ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 พื้นมามันก็ดีสิมันจะได้แบบไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแลก มันดีจริงๆเลยเวลาของซ้ำมันเห็นของซ้ำมันดีจริงๆเลยว่ะ แบบเดี๋ยวมันได้เยอะอ่ะ เสียงหล่อมากครับสวัสดีครับ เริ่ม ครับ บอร์ดไฟฟ้าฉลามเหินเวหา กี่กล่องแล้วครับคุณพี่จัดไปนอนพี่เช็คให้พี่ก็เปิดเมื่อกี้ก็ไม่ได้เช็คเลยจ้ะ มันซ้ำอีกแล้ว131รีบสุ่มนะครับเดี๋ยวมันจะหมดก่อน อะไหนได้ชุดไหนเมื่อกี้ไม่เห็นเลย อ๋อไม่ถึงว่าจะได้แล้วเหรอ เช็คแม่ง มันมาไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ยวันนี้กูไม่ออกจากบ้าน กูจะไม่ออกจากบ้านวันนี้ไม่ออกไปไหนทั้งนั้น ไม่ไปแล้วนะอยู่บ้านนะ ไป การตีอันนี้การันตีหรอกแต่ว่าเราจะไม่แลกเพราะว่าแลกมันไม่คุ้มเราต้องเปิดจนกว่าชุดจะออก หรือว่าเราควรแลกดี ยังไงดีวะทุกคน ล่มชูชีพโพไซดอน เฮ้ยเราเฮ้ย ทุกคนถ้าหากว่าเราเก็บการันตีไว้อะมันจะตันแค่300ไหมครบแล้วกดเลยครับมันตันที่300เหรอแล้วตอนที่มันได้ชุดซ้ำมันจะเป็นหินใช่ไหมเห็นเขาบอกกันนะมันจะเป็นหินใช่ไหมแล้วทำยังไงให้มันได้แบบ 1,000 เหรียญนะเห็นเขาบอกว่ามันได้ 1,000 เหรียญนะ ชุดออกเลยค่ะแต่ถ้าเปิดเรื่อยๆแล้วได้ชุดที่การันตีจะได้ 1,000 เหรียญอ๋ออย่างนี้เราก็ต้องเปิดให้มันได้ชุดก่อนดิ ใช่ไหม ใช่ไหมระหว่างได้หินกับได้เหรียญทุกคนว่าไหนเดียวกันทุกนั้นก็ต้องคำนวณดิ 1,000 ได้2เหรียญโอ้โห2เหรียญมันก็แค่เท่าไหร่เองเนี่ย2เหรียญมัน128เองดิใช่ปะ เออมันก็ต้องโอ้อย่างโอ้อย่างนั้นผมก็ต้องเปิดให้มันได้ชุดสิครับ แหมเมื่อกี้ใครให้ผมเปิดเมื่อกี้ใครบอกให้ผมรับทางซ้ายมือ คุณจะหลอกล่อให้ผมเปิดเหรอ คุณจะล่อให้ผมเปิดทางซ้ายมันได้ชุดใช่ไหมแหม เปิดเลยเปิดเลยเนี่ยเปิดเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหลี่ยมนักนะคนดูเนี่ยเหลี่ยมนักนะ เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยสิมันการันตีแล้วเปิดเลยสิ อือหือเหลี่ยมนักนะเหลี่ยมนักนะ แหม่แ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 ม่ เอ้ยเดี๋ยวพวกนั้นแล้วคำถามคือว่ามันจะออกมาว่าชุดอะ เฮ้ยมันจะออกหรือเป้ามันจะออกหรือเป้าเลยอะ เฮ้ยมันจะออกหรือเป้าล่ะเฮ้ยเอาออกหรือเป้าล่ะ เอาละกูว่าส่งมาละ มันเริ่มเอาละ ได้ <laughs> เอาละ ทรงเริ่มมาแล้วอย่างเงี้ย <laughs> กูกลัวว่าแม่งเฮ้ยหรือกูกลัวรับเลยวะ 1,000 ก็ 1,000เนี่ยกูว่าเอาไม่เอาละมั้ง ผมจะไม่รับ ไม่ก็มันถ้ารับไปเลยเราจะเสีย 1,000 เหรียญนะเว้ย 1,000 เหรียญน่ะ เออแต่ตอนเนี้ยชุดอยู่ไหนชุดอะ ชุดฮัลโหลชุดอยู่ไหน กูว่าไม่ทรงเริ่มไม่ดีละ 1,000 เหรียญนะเพราะว่ามันแลกชุดมันเยอะอะเผื่อไม่แน่ถ้าเอาชุดออกจะได้แบบเผื่อเอาไปขายต่อได้อะไรเงี้ยเออ หรือเอาไปอัพก็ได้ แบบนี้ไง แบบนี้อะแบบนี้ แบบนี้อ่ะ ไปต่อค่ะชุดไปที่เธอชุดฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย ชุดอะ ไอ้เหี้ยแล้วกู แค่250กล่องแล้วชุดยังไม่มาเลย สี่ แต่ก็เข้าใจว่างบเยอะแหละ แต่มันไม่ออกเลยอะ ออกยากไหมคุณกล้วยคืออย่างอื่นอะออกง่ายมากครับคุณแพรอย่างอื่นที่ไม่ใช่ชุดอะ เนี่ยออกดีชิบเป่งอะไออย่างอื่นนะมันออกดีมากครับแต่ชุดอะไม่มาเลยอะ ทำไมเสียงมันดีเลยปะ ดีเลยปะวะเสียงดีเลยปะ ออกมาดีเลยดีกว่าเนี่ยมันอย่างอื่นมันออกดีนะเว้ย คือว่าอย่างนี้คุณแพรถ้าหากว่าเราเนี่ยไปรับตรง300อ่ะแล้วมันได้ชุดอ่ะคุณแพรแล้วเราไปเปิดซ้ำเนี่ยแล้วมันกลายเป็นชุดเนี่ยมันจะได้แค่หิน2ชิ้นอ่ะคุณแพรแต่ว่าถ้าหากว่าเราอ่ะไปเปิดให้ชุดมันออกแล้วเราไปกดรับแล้วมันได้ชุดมาเนี่ยเราจะได้เหรียญมา 1,000 เหรียญนะคุณแพร ประเด็นคือเราอ่ะโลภไงคุณแพร ทีนี้ก็คือเริ่มลาภหายละ โลภมากลาภหายของจริงคุณแพรตามที่เขาบอกไว้เลยตามสุภาษิต โลภมากก็คือตอนนี้ก็คือลาภเกินไปละ ไอ้เหี้ยแม่ง300กล่องชุดก็ยังไม่มาเลยว่าเฮ้ยไหนเขาบอกว่าชุดออกง่ายออกนะออกหนาวะ ไม่ได้ อยากได้1,000 เหรียญนะ ไม่อยากได้1,000 เหรียญนะอยากได้1,000 เหรียญนะไม่อยากไปรับเลยอ่ะ บอกไอ้เหี้ย ขอร้องเออะว่ะไอ้เหี้ย300 กล่องไปแล้วว่ะ สักทีเถอะ กูว่าแล้วเจ๊แม่งออกมาแรกๆดีเหลือเกินกูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว โอ้ย สักทีเถอะว่ะ ทำไงดีวะกูทำยังไงให้มันออกวะเฮ้ยมันก็เป็นกูได้วะแม่งเนี่ยเขาบอกว่ามันออกง่ายวะ อ๋อเราลองไปโพไซดอนนี้เพราะว่าเราก็จะได้โพไซดอนเหมือนกัน อาจจะออกก็ได้ ใช่ไหม เอ้ย เฮ้ย อะไรนี่คืออะไร ชุดรูมอนดีมอนชุดอะไรวะ มันมีชุดนี้พอนุกรมด้วยเหรอ ชุดอะไรอ่ะ ชุดอัพเหรอ เฮ้ย ทุกคนมันมีการันตีแยกเหรอ เอาเพิ่งรู้เลยเนี่ยนี้เราก็แปลเราก็จะได้ถ้าเราสุ่มทุกอันเลยก็คือเรา ใครจะไปสุ่มทุกอันวะ อ๋อนี่ไงมีชุดอ๋อมันมีอ๋อมันใส่มาด้วย มันใส่มาด้วย อ๋อไอแต่อันนี้ไม่มีชุดแดงกูว่าแล้วชุดแดงกูหายไปไหนหมด มึงไม่มีชุดแดงมานี่เองก็ว่าแล้วว่าชุดแดงหายไปไหนหมด มันไม่ใส่มาแล้วมันจะได้ไหมล่ะก็ใส่มาสิมันไม่ใส่มาล่ะ โอ้มันไม่ใส่มาวะเปิดไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วว่ามันไม่ใส่มาเมื่อกี้ถ้ามันใส่มาเหรียญมันได้เยอะแล้วนะ เนาะโอ้ เฮ้ยคนออกแบบมันคือขี้เกียจจังวะเจมช่วยดูด้วย เหมือนเขาขี้เกียจนะดูนี่เนี่ยคนอื่นเขาจะมีออกแบบชงชุดมาให้เพิ่มเนี่ย เสียหายอย่างนี้เสียหายหลายแสนเสียหายหลายแสนเลย เสียหายอย่างเงี้ยไม่แน่มันถ้าเราสุ่มมันแค่300กล่องมันได้ชุดแดงซ้ำนะเว้ยก็ว่า เสียหาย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 กูกลับไปกล่องเดิมตอนเนี้ย ทำไงดีวะหรือว่าจะแลกเลยวะทุกคนหรือว่ารับเลยวะเอางี้ขอ400กล่องแล้วแลกไม่ใช่แลกสิรับ แล้วเราก็จะได้แบบหรือ เอาจริงๆว่ากล่องนี้แม่งเกลือสุดเว้ย กล่องเนี้ยเกลือสุดเอาจริงๆว่าจากที่ดูเลยเนี่ยอะจากที่ดูเลยก็ว่ากล่องเนี้ยเกลือสุดกล่องเนี้ย กล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยเกลือสุดเราไปรับไหมเราไปรับชุดนี้ก่อนไหมรับปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็มาสุ่มชุดโพไซดอนไหม มีสิทธิ์ได้ของแดงซ้ำด้วยนะเอางี้ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเออรับแล้วไปกล่องอื่นดีกว่าอย่าอยู่ในไอ้กล่องเขียวอะแม่งกระหล่มโปงที่เป่งเลยกล่องเขียวอะ เอามาเดี๋ยวเรารับเลยนะไม่ถึง400แล้วพอหยุดก่อนพอดีมีแบบว่าแบบหยุดมาหยุดก่อนแล้วกัน ชุดก็ออกแบบมากระหล่มโป้งยังจะเกลืออีกเดี๋ยวให้ดูชุดก่อนนี่ดูชุดเขา กูถามจริง ชุดอัพแน่นะวิ ก่อนจะไม่พูดแล้วนะ นี่ดูนี่เนี่ย ไปรับเลย รับไงวะ แล้วกดรับยังไงทีเนี้ย เออแต่เอฟเฟกต์อะยอมก็ว่าคนออกแบบมันคนละคนไหมไอ้นี่ไอ้มันต้องเรียกว่าไอ้นี่เอาแบบพวกแบบเอฟเฟกต์คิวฟงคิวฟีดแต่ก็ว่าเอฟเฟกต์แม่งสวยจัด แต่ชุดนี้แบบแม่งมันกระหล่มโปงชิบเป่งอะ อ่ะรับนะทุกคนรับยังไงวะกดตรงไหนอะกดอ๋อกดตรงรูปเหรอ3 2 1เชี่ยถ้าชุดไม่มาเหรอวะ แล้วทำไมล่ะ อ๋อบังคับชุดเหรอโอ้ กูรับจนได้แล้วมือนี้กูรับจนได้ไง 1,000 กูหายไปละ ทำไมไม่แลกเราค่อยมารับ ทำไมไม่แลกเราก็มารับ เอ้ยมันก็เท่าทุนสิพี่ ถ้าเราแลกมา 1,000 แล้วเราก็ไปรับ 1,000 มันก็เหมือนเดิมสิ ใช่ไหมมีค่าเท่ากันเอ้ยแต่อย่างเงี้ยเราจะได้หิน ไอ้ทีนี้กูงงเลยทีเนี้ยเนี่ยพูดให้งงทำไมอ่ะ งงเลยทีเนี้ยงงเลย ไปโพไซดอนอันดับแรกคือเราต้องเปลี่ยนก่อนอันดับแรกคืออย่าอยู่กล่องเมื่อกี้ละ เราต้องไปต่อเพราะว่าไอ้กล่องเมื่อกี้ไม่กระหล่องโป้งไม่มีชุดแดง นี่ ลันลาได้ละสรุปสั้นๆก็คือ 1,000 หายไป สรุปสั้นๆเลยไม่ต้องคิดเยอะ นี่ไงล่ะมากล่องนี้แม่งของออกรัวๆของออกรัวๆกล่องเนี้ย ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าใน stream เนี่ยกล้วยสุ่มในคลิปนี้ทุกคนประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราแบ่ง part อีก part หน้าอีก part หนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปทุกคนนะครับก็ในคลิปนี้ก็สุ่มสำหรับชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก3ชุดหน้าก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมทุกคนนะครับว่ามันจะเกลือมันจะออกไวมันจะออกยากแค่ไหนกับงบที่เหลืออยู่ของเรานะทุกคนนะครับก็ในคลิปนี้ทุกคนนะครับใครที่อยากจะสุ่มชุดไม้นะครับชุดอัปเกรดผู้หญิงนะทุกคนก็สามารถแชร์เพื่อนได้เลยนะครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมจากคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะสำหรับ EP การสุ่มชุดอัปเกรดนะครับไงแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับแล้วพบกันคลิปหน้า EP ต่อกันเลย